สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
แฟร์ดีทีว
FairDee ที วี อ่านี่ถือว่าเป็น episode แรกของเรานะคะที่จะมาให้ทุกท่านได้รู้จักกับแฟร์ดีมากขึ้น
ใช่ครับผม
เราจะมีรายการทีวีแบบนี้นะคะ
ใช่
เพื่อให้ทุกท่านได้ติดตามเราในเรื่องของการทำงานด้วย
ครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับข่าวสารในวงการประกันนะครับ ที่เราอยากจะอัปเดตให้พี่ๆตัวแทนเนี่ยได้รับรู้อยู่ตลอดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็
รายการของเราเนี่ยมีมีทุกๆสัปดาห์นะครับ
อ่า
จะเป็น สัปดาห์ละ อี พี เนาะก็คืออันนี้ก็จะเป็นเทปแรกนะครับ จะมีทุกวันไหนครับคุณโอปอ
ทุกวันศุกร์นะคะ ถ้าเกิดว่าวันศุกร์ไม่มาก็
ครับผม
<laughs> ค่อยว่ากันอีกที
<laughs> ถ้า ใช่ถ้าเป็น
ว่ามาวันไหนแต่รับรองว่าสัญญาเลยว่ามีทุกสัปดาห์แน่นอนใช่
ทุกๆวันศุกร์ครับผม ถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนเราไม่มาเนี่ยก็รบกวนทักมาบอกเราด้วยนะครับว่าเอ้ยอย่าลืมอัพวิดีโอนะครับ <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยววันนี้ไปเข้าเนื้อหากันดีกว่าเนาะเนื้อหาวันนี้ก็คือจะเริ่มด้วยเรื่องที่ง่ายๆ
อ่า
ถ้าเกิด
ซีเรียสไหมวันนี้เราซีเรียสไหม
ไม่ซีเรียสครับมาเป็นซีรีส์ <laughs> ครับผมก็สำหรับตัวแทนที่เคยทำงานกับเราอยู่แล้วนะครับก็อาจจะกดข้ามไปได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆท่านรู้อยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักแฟร์ดีนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ
เอ้ย ใช่ ต้องดู ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ยุ่งงิงงุงงิงนิดนึง
อืมใช่
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอัดในออฟฟิศเลยในเวลาทำงานด้วยเนื่องจากว่าแฟร์ดีเราทุ่มเททุกเวลานะคะเพื่อบริการทุกท่านจริงๆอ่า
ใช่ นี่ ครับผม ก็อาจจะมีบรรยากาศบรรยากาศทำงานเนาะอาจจะมีอ่าคนโทรเข้ามาใช่ครับผมก็
ถือว่าเรียวมาก ใช่ค่ะ
เอ้ยลืมแนะนำตัวเลยวันนี้พิธีกรนะครับผมชื่อชนะเพชรชนะนะครับชื่อเล่นชื่ออ๋องนะครับเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนะครับส่วนคนนี้ชื่ออะไรครับ
อ่ะ เออ ชื่อโอปอนะคะ อุทุมพรนะคะ call center ของเราค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของหัวข้อวันนี้นะครับก็คือว่าทำไมต้องทำงานกับแฟร์ดีเนาะก็คือผมจะเริ่มด้วยเนื้อหาง่ายๆแล้วกันว่าแฟร์ดีคืออะไรนะครับแฟร์ดีเนี่ยเราก็คือเป็นบริษัทโบรกเกอร์ประกันภัยที่พูดง่ายๆว่าเรารับงานประกันที่จะเอาไปแจ้งบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือเราเป็นบริษัทประเภทที่เป็นโบรกเกอร์ประกันภัยแบบนิติบุคคลนะชื่อเต็มชื่อว่าอะไรครับคุณโอปอแฟร์ดีโบรกเกอร์ประกันภัยจำกัดนะครับนั่นคือชื่อเต็มของเราเนาะซึ่งสำหรับเลขบัตรนายหน้าอะไรพวกนี้ครับรายละเอียดที่เป็นเชิงลึกเนี่ยก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์นะครับส่วนธุรกิจของเรานะครับก็คือเราทำงานกับตัวแทนนะครับจะเราจะเปิดรับสมัครตัวแทนที่ถือบัตรถือบัตรอะไรครับคุณโอปอ
อ๋อ ใช่ค่ะ ถือบัตรประชาชน
ไม่ไม่ใช่
ไม่มันก็ต้องมีไงพูดไปก่อน
<laughs> บัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับ
<laughs> บัตรประชาชนมันเป็นพื้นฐานค่ะมันต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีบัตรนายหน้าเท่านั้นนะคะแล้วคนไม่มีบัตรทำได้ไหม
ใช่ครับโอเค เอ่อจะทำไม่ได้ครับแต่ว่าจะสามารถซื้อเป็นเป็นเป็นของตัวเองได้เพื่อรับส่วนลดส่วนลดนะครับแล้วก็สามารถซื้อให้คนในครอบครัวได้
อืม ซื้ออะไรคะซื้ออะไร
ฮะ
ซื้ออะไร
ซื้อผักครับ <laughs> ซื้อประกันรถยนต์นะครับ เป็นเป็นเป็นส่วนลดของตัวเองได้นะครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่ ไม่สามารถขายได้นะ
อ่ะแล้วเราทำไมต้องเลือกว่าเป็นแฟร์ดีเหรอคะ
อ๋อ ถ้าถามว่าทำไมต้องเลือกที่เป็น FairDee เนี่ยอาจ
มีนอกเหนือจากรายละเอียดตรงนี้ไหมคะเอ๊ะฉันจะได้อะไรจากคุณบ้างฉันทำงานกับคุณเนี่ย
โอ๊ย อย่าง อย่าง อย่างงี้ผมต้องขอเวลาสัก สอง วันนะครับ เพราะเรามีเยอะมากพูดไม่หมดแน่เลยครับ
ทำไมคะ เอ้ย มันผลตอบแทนมันได้รับขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<chuckles> อา เปล่าครับผมพูดช้า <laughs>
<laughs> โอเคผลตอบแทนที่ได้รับแน่นอนเลยเรื่องที่หนึ่งก็คือค่าคอมมิชชั่น
ครับผม
เล่าซิเป็นยังไงค่าคอมมิชชั่น
อ่า ค่าคอมมิชชันของเราเนี่ยก็
ประกันชั้นหนึ่งเป็นยังไง
ประกันชั้น หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณก็ไม่ค่อยเยอะอะครับ อยู่ที่ประมาณแบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทุกที่เลยหรือเปล่าคะ
อา ไม่ครับ ที่เดียวครับ <chuckles> ที่เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ <chuckles> ล้อเล่นครับ ล้อเล่น
<laughs>
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น อ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ในส่วนของ
อืม
สองบวกสามบวกเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามันแตกต่างกัน ตอ่า
ใช่มันขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นๆด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว พรอดักต์ ของประกันนั้น ๆ ด้วยนะครับซึ่งสามารถดูค่าคอมได้นะครับ
ใช่ค่ะ
สอง ที่ด้วยกัน ที่แรกก็คือสามารถทักไปที่พนักงานนะครับ อันที่ สอง ก็คือสามารถ อ่า หลังจาก login เข้าเว็บไซต์ก็สามารถกดดูได้ มันก็จะมีปุ่มให้ดูค่าคอมมิชชันรายเดือนอยู่
อืมเว็บไซต์ของเราเข้าได้ยังไงอะคะ
ซึ่ง อ่า เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟร์ดี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ
อืม
FairDee เขียนแบบนี้เลย FairDee นะครับแล้วก็
อ่า
จุด ซีโอ จุด ทีเอช นะครับเข้าไปก็จะ
ใช่ค่ะแล้วเข้าไปแล้วจะทำไมนะคะ
<laughs> ก็คือเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
<laughs>
อ่า อธิบายเรื่องเว็บ เว็บไซต์อีกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อ่า พอเราพูดถึงจุดเด่นเนี่ยแน่นอนมันทำไมต้องทำงานกับ FairDee ใช่ไหม ก็ หนึ่ง คือเราให้ผลตอบแทนที่แฟร์
ใช่
นะครับ อ่า ข้อที่ สอง ก็คือว่าเรามีระบบให้ใช้นะครับ
อืม
อ่า ต้องเท้าความก่อน
ว่า
ว่า อ่า ปกติเนี่ยคุณโอปอเคยเห็นไหมว่า เออ ตัวแทนในการที่เขาขายประกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันมอ
อืม
อ่า รถยนต์นะ เขาก็จะมี pattern คล้ายๆกัน
ใช่สมัยสมัยก่อนตอนเด็กๆนี่ต้องส่งทางอีเมล
เนาะ ใช่ ซึ่งแน่นอนแหละ อ่า คนขายประกันส่วนใหญ่นะครับ ใน ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยุคตั้งแต่ Baby Baby Boom ก็คือยุคที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์มาระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็วิธีการขายประกันเรื่องความรู้ประกันเนี่ยจะ จะแน่นมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลาย ๆ วิธีในการทำงานหลังบ้านนะครับ ยังเป็น อ่า รูปแบบเดิมอยู่ ซึ่งจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นการ
ใช่
ส่งอีเมล หรือว่าใช้กระดาษในการทำงานนะครับ
ใช่
FairDee แล้วก็เลย อ่า เห็นปัญหาของตรงนี้ก็เลย
เปลืองกระดาษ
มีทีมโปรแกรมเมอร์นะครับ ช่วยเขียนโปรแกรมแล้วก็พัฒนาระบบเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะ อ่า มาเอา เอาระบบเนี่ยมาใช้ในการทำงานตรงนี้แทนนะครับ
ใช่แล้วก็ในระบบเว็บไซต์ของเราคอยเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกพี่ๆตัวแทนในยุคนี้ได้มากนะคะหนึ่งหนึ่งเลยรวดเร็ว
ครับผม
สองเลยคือมีข้อมูลบอกคอยบริการทุกอย่างแน่ๆเช็คเบี้ยไม่เกินสามสิบวินาทีขึ้นเลยคลิกปุ๊บขึ้นปั๊บเออ
ครับผม อืม ใช่ครับเร็วจริง ๆ นะครับ
แล้วเบี้ยตรงไหม
ฮะ ไม่ตรง ทุย <chuckles> นะครับ
<laughs>
เบี้ยตรงนะครับ ถ้าเกิดเลือกทุนประกันภัย ทุนประกันภัยถูก แล้วก็
อืม
อ่า ต้องบอกว่า อ่า ระบบเราเนี่ย ถ้าเกิดตัวแทนท่านไหนได้ใช้เนี่ย จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบเราติดอาวุธเลยนะครับ แบบทำเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์การทำงานให้แบบทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่แล้วรับรองว่าระบบของเรานะคะใช้งานง่ายง่ายมากง่ายจริงๆใครที่ไม่ถนัดเรื่องระบบไอทีเล่นคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเป็นก็สามารถทำงานได้แล้วในเว็บไซต์ของเรานะคะ
ใช่ครับ
นอกจากมีเป็นระบบใน เอ่อ
เบราว์เซอร์
เอ่อ แล้วก็ยังมี
เป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับ
ใช่ที่สำคัญเรามีแอปพลิเคชันด้วยนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าแอปพลิเคชันของเรารองรับเฉพาะระบบ
ครับ
Android เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในอนาคต
จะมีแน่นอนครับสำหรับสำหรับชาว
เออ
iPhone หรือ iOS ทั้งหลายนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเป็น เอ่อ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ว่าจะมาใช้เครื่องมือไหน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์
อืม
โน้ตบุ๊ก หรือว่า
อา
iPhone iPad แล้วก็ Android นะครับ สามารถใช้เว็บไซต์เราได้หมดเลยนะครับ แต่ว่า
ใช่
อ่า ถ้าเป็น Android เนี่ยแนะนำให้ไปใช้แอปพลิเคชัน
แอป แอปพลิเคชัน
เพราะจะเสถียรกว่านะครับ
ใช่
แล้วก็ถามว่า เอ้ย เคยใช้งานเว็บไซต์อื่นมาเวลาเราใช้โทรศัพท์เข้าเนี่ย มันอาจจะหน้าจอมันอาจจะเกินโทรศัพท์ไหม เพราะว่าเว็บไซต์ปกติมันจะใหญ่กว่าโทรศัพท์ใช่ไหมครับ จะขอบอกเลยว่าเราเนี่ยออกแบบเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้มันพอดีเป๊ะกับบริษัทนะครับ
อา
ฉะนั้นเนี่ยลืมไปเลยปัญหาเรื่องของการที่แบบ เฮ้ย ทำไมปุ่มมันเล็กจัง ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้ครับ เราก็จะเซตรับรองว่าใช้ง่ายนะครับ ขนาดเมื่อวานผมปิดตาใช้เนี่ย
อืมเก่งเกินเกิน
ยัง ยังยังใช้ได้เลยนะครับ จริงๆ
เก่งเกิน
นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่น ก็คือใช้ง่ายก็เข้าไปดูเองแล้วกัน
<laughs>
ไม่อยากจะโม้มากนะครับ ก็
ใช่ค่ะ ในส่วนของในเว็บไซต์ของเรานี่มีอะไรบ้างคะ?
อ่า ในส่วนของเว็บไซต์ของเราเนี่ยต้องขอแจ้งก่อนว่าเป็นเหมือนเครื่องมือเนาะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีฟีเจอร์ต่างๆที่ใช้ในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็ค
อืม ใช่
เช็คราคาประกันภัย สามารถ
แน่นอนแล้ว
ทำใบเสนอราคาออกมานะครับ ตู้มเดียวออกมาเป็นใบเสนอราคาสวยๆเนี่ย
เออ
ทั้งหมด สาม บริษัทประกันในหนึ่งใบนะครับ
อา
แล้วก็มีการแจ้งงานออนไลน์นะครับ แจ้งงานปุ๊บเนี่ยก็เวลาจ่ายเงินเนี่ยก็สามารถจ่ายเป็น คิว อาร์ Code ได้
อาใช่
นะครับ จะให้ส่วนลดลูกค้าเท่าไหร่ จะ อ่า ให้ใส่รายละเอียดแพ็กเกจยังไงก็สามารถเลือกได้นะครับ
ใช่
แล้วก็อัน อันสุดท้ายเนี่ยเด็ดสุดนะครับ
คือ
ก็คือว่า อ่า สามารถใช้เว็บไซต์เนี่ยในการดูสถานะได้ว่า เอ้ย
อืม
อ่า กรมธรรม์ที่ หนึ่ง สอง สาม ที่เราจ่ายชำระเงินไปแล้วเนี่ย มีสถานะถึงไหนแล้วนะครับ
อา
ส่งจากบริษัทประกันหรือยัง
ติดตามสถานะได้ด้วยอ๋อมีเป็นขั้นเป็นตอนไปบอกอย่างละเอียดเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นครั้งแรกเข้าไปในระบบเล่นไม่เป็นเลย
ใช่ครับ ใช่
เรามีแบบว่าวิธีการใช้งานบอกเบื้องต้นไหมคะ?
อืม ก็สำหรับ อ่า วิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นน่ะบนเว็บไซต์มันก็จะมีไอ้ตัววิดีโอสอนแล้วใช่ครับ
อา ใช่เป็นคลิปวิดีโอก็จะมีคุณอยู่ในคลิปหรือเปล่าคะงั้นไม่ต้องดูแล้วค่ะ
ใช่ครับ มีผมอยู่ในคลิปครับ <laughs> ก็จะเป็นผมนะครับ แล้วก็แบบยืนสบกเสื้อแล้วก็ เฮ้ยหนึ่ง
เอ๊ย <chuckles> ไม่ใช่ๆอา
สอง <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับ
ฝากด้วยนะคะ เอ่อ ลองไปใช้ระบบดู สำหรับใครที่เป็นตัวแทนมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้ว ก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานบ้าง เปลี่ยนจากใน LINE ที่ต้องคุยกับพนักงาน ก็ไปสร้างความกิ๊บเก๋ยูเรกาให้กับการทำงานของตัวเอง โดยเข้าไปใช้ในระบบเว็บไซต์นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ไม่เป็นจริง
ใช่ครับ
ๆ ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะคะ ทาง LINE FairDee ดูแลตัวแทนนะคะคิวแอนด์
ใช่ครับ
เอ ของเราตรงนี้ก็ สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลต่างๆ เช็คเบี้ยประกัน หรือว่าแจ้งงานโอนโค้งโอนโค้ดได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องขอบอกเลยว่า ไลน์ ตรงนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยมันอาจจะดูแบบ เออ เหมือน เหมือนเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า หรือว่าเป็นโปรแกรมอัตโนมัติหรือเปล่า
ใช่
ต้องบอกว่า ไลน์ ตรงนี้เนี่ยที่จริงเรามีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการให้บริการนะครับ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ค่ะ
ซึ่งเราจะทำงานวันไหนบ้างนะครับพี่โอปอ
ก็คือเราจะทำงานนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะไม่ใช่หุ่นยนต์แน่นอนค่ะเพราะว่ามันคือหัวใจนี่
หกโมงเย็น ครับ ใช่ครับ นี่ ก็จะบอกก่อนนะว่าเอ่อคนที่ตอบไลน์เนี่ยครับแน่นอนว่าเราต้องอ่าเป็น
อืม คัดสรรมาอย่างดี
ใช่ครับสามอย่างดีเลยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่
เป็นออร์แกนิก <laughs> อันนี้ออร์แกนิก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่คนนะครับผม
<laughs>
ก็คืออ่าจะจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความสามารถพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ประสานงานงานต่างๆของพี่ตัวแทนอ่าเข้าสู่บริษัทประกันรับรองว่าสามารถวางใจได้นะครับไม่ว่าจะมีลูกค้ามายังไงเนี่ยเราจะประสานงานให้มันลื่นไหลที่สุดนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับผมจะบอกไว้ว่าอ่าสำหรับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับนอกเหนือจากการให้บริการ เบสิกทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเช็คเบี้ยแจ้งงานติดตามกรมธรรม์นะครับ
อืม มีมากกว่านั้น
ก็ มีมากกว่านั้นอีกนะครับก็คืออ่าในกรณีที่
สอนเต้นเหรอคะ
บ้าครับ ก็คือจะสอนนะครับอาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับประกันในกรณีที่เราแบบเอ้ยเพิ่งเริ่มขายอย่างเงี้ยอยากได้ความรู้ว่าไอ้ไอ้เช็คเบี้ยตรงนี้มัน
<laughs> อืม อา อืม
เบี้ยตรงไหนได้บ้างรถแบบนี้มันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับอะไรที่เป็นความรู้เกี่ยวกับประกันรถที่มันค่อนข้างจะลึกนิดนึงเนี่ยก็สามารถสอบถามได้เพราะว่าอย่างที่แจ้งนะครับพนักงานเราค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วก็เรามั่นใจตรงนี้
อ๋อ ใช่ ใช่ยิ่งกว่าอับดุล ถามอะไรตอบได้เออ
อับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้นะครับตลกใหญ่นะครับ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบเร่งด่วนรวดเร็วใจร้อนอยากได้คำตอบเดี๋ยวนี้โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์สอง
ครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> เรื่องด่วนเออไม่ใช่นะครับเบอร์โทรของเราก็มีนะครับเป็นโทรศัพท์เนาะก็คือแต่ว่าต้องโทรในเวลาทำการนะครับในเบอร์อะไรครับคุณปอแจ้งให้ทราบหน่อย
ใช่ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก หนึ่งหกเก้าเก้า นะคะ โทรมาได้เลยเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะ
ครับรับรองแป๊บเดียวนะครับปิดเคสแน่นอนนะครับ
อ่า
เพราะว่าไม่มีใครรับนะครับต้องตัดสายทิ้ง
<laughs> แล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพี่ๆคนไหนที่เพิ่งจะได้ดูคลิปเราอยากมาร่วมงานกับเราคุณสมบัติที่สำคัญที่จะต้องมีก็คือ
ต้องมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับแล้วก็มีเปิดใจให้เรานะครับมีความแบบให้โอกาสเราอะไรเงี้ยครับถึงจะถึงจะสามารถร่วมงานกับเราได้
ใช่ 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 แล้วก็เราสัญญาเลยนะคะว่าเราจะบริการอย่างดีนะคะ
นะครับ
ก้าวแต่ละก้าวต้องพิถีพิถันเนาะแล้วเราก็จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะเฮ้ย
อืม ครับผม
พูดดีว่ะ นอกจากหน้าตาดีแล้วพูดดีอีก
<laughs> ก็ ครับผมก็
ครับผมด้วย
ขอ ขอย้ำสุดท้ายนะครับสำหรับเนื้อหาเนาะก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำงานกับ FairDee นะครับแล้วก็ไม่ว่าคนที่เคยสมัครมาแล้วและไม่เคยทำงานหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจสมัครเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยทำงานกับเรานะครับง่ายๆสองช่องทางช่องทางแรกคือเว็บไซต์นะครับ
อืม ช่องทางที่สอง
ช่องทางที่สองคือ ไลน์ เอ้ยสามช่องทางโทษทีช่องทางที่สามคือโทรศัพท์นะครับสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งรายละเอียดพวกลิงก์ไปเว็บไซต์แล้วก็ลิงก์
อ่า
add ไลน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะก็คือสามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ส่วนในอนาคตนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ
อืม
อ่ารายละเอียดเชิงลึกขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เว็บไซต์อย่างไรให้ถูกต้อง แล้วก็
อืม
อ่าจะเป็นจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะ advance ขึ้นไปนะครับ
ใช่ ก็พบกันใหม่เอ่อไม่ใช่พบกันใหม่
ครับผม
ก็คือเราเจอกันได้แบบนี้
ครับผมทุกๆอาทิตย์นะครับ
ในใช่ทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามแฟร์ดีด้วยนะคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจบรายการผมขออนุญาตแจ้งแบบคติประจำบริษัทให้ฟังนะครับผมง่ายๆนะครับ
อืม
ทุกคนจำไว้นะครับแฟร์ดีเราแฟร์และแคร์คุณครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดีครับบ๊ายบาย